ตรังพัทลุงนครศรีธรรมราช ไปหลายจังหวัดที่ภาคใต้อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทหารเข้ามาช่วยทุกหน่วยเลยไม่ว่าจะเป็นทหารอากาศทหารเรือทหารบกมาหมดทหารภาคสี่ นะคะแล้วก็เรือจักรีหลวงนฤเมศเรือหลวงช้างก็มามาถึงหาดใหญ่แล้ว แล้วก็เรือจักรีเนี่ยปรุงอาหารวันหนึ่งสามพันกล่อง แล้วก็เอาอาหารเนี่ยใส่ เฮลิคอปเตอร์โดรนไปส่งให้ถึงแต่ละครัวเรือนเลยใช้โดรนส่งอาหารแล้ว เพราะว่าประชาชนน่ะไปก็เข้าไม่ถึงเพราะข้างในที่น้ำท่วมเยอะๆอ่ะมันออกมาไม่ได้คนก็เข้าไปไม่ได้มันอันตรายไง ก็ตอนนี้ก็มีไปอยู่ศูนย์พักพิงมหาดใหญ่นะคะแล้วก็มีส่งเครื่องปั่นไฟ ไปให้โรงพยาบาลมหาดใหญ่แล้ว ทหารทั้งนั้นเลยนะอันนี้คือทหารทั้งนั้นเลย ทหารทั้งนั้นเลย แล้วก็ วันนี้สรยุทธสุทัศนจินดาเขาบอกที่เขาน้ำท่วมแล้วเขาไม่ลงเพราะลงแล้วมันโดนด่า คนที่โดนด่าไม่ใช่สรยุทธโดนด่ารัฐบาลโดนด่า บอกว่าสรยุทธไปตัดหน้าก็เหมือนตอนเนี้ย ไอ้กันจอมพลังลงบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีลงบินบรรลือฤทธิ์ลงฝันดีฝันเด่นลง ก็ไปตัดหน้ารัฐบาล คนก็ด่ารัฐบาลสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาให้ครัวพระราชทานให้เอาอาหารถุงพระราชทานเนี่ย ไปให้เนี่ยเกือบสามหมื่นถุงแล้วตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ ตั้งแต่วันแรกเลยไม่ได้เพิ่งมาให้ตอนนี้แต่ว่า มันไม่เป็นข่าว <laughs> ไอ้กันจอมพลังมันแบบคนติดตามมันเยอะกว่าบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีคนติดตามเยอะกว่าบินบรรลือฤทธิ์คนติดตามเยอะกว่า พี่เอฝันดีฝันเด่นเยอะกว่า เออแล้วเขามีช่องทางโซเชียลของเขาไง นักข่าวก็เอาไปลงข่าวไม่ต้องไปเข้าพื้นที่มันไปทำข่าวไม่ได้หรอกมันไม่มีเน็ตมันลำบากนักข่าวเขาไปลำบากไกลด้วย ก็เลยไปแย่งซีนรัฐบาลทำให้ไอ้อนุทินโดนด่า โดนด่าทั้งประเทศเลย แล้วก็ไม่รู้ว่า fake news หรือว่าเรื่องจริงก็เขาบอกราชินี ขับเครื่องบินไปไปดูแลเองไงแต่ว่าไม่ได้ลงมานะขับเครื่องบินไปดู อนันดาบอกแม่พิมพ์ริพายไปแล้วดีใจจังก็มันเป็นคนใต้ คนใต้เนี่ยเขาจะรักกันสามัคคีกัน เขาจะช่วยเหลือกันและอีพิมพ์ริพายเนี่ยมันรวยก็มาจากคนใต้ซื้อของมันน่ะ มันเป็นคนใต้มันรวยมาจากคนใต้มันก็ต้องลงสิมันไม่ลงอ่ะใครจะไปซื้อของมันน่ะ อืม เออเขาบอกถ้าท่วมกทมยิ่งกว่านี้อีกเพราะว่าน้ำเนี่ย มันจะไหลมากรุงเทพนะคะ รอฉันเป็นนายกก่อนถ้าฉันเป็นนายกเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะทำเขื่อนกั้น กั้นทะเลตรงบางบางบางสมุทรปราการตรงบางปูกั้นทะเลตรงบางขุนเทียนกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าเมตรครึ่งก็ท่วมทั้งเมืองแล้วจมอยู่ในบาดาลแล้วแต่ไม่มีรัฐบาลคนไหนคิดจะทำมีแต่ทักษิณเนี่ยตอนที่กลับมาจากประเทศที่ยังไม่ได้เข้าคุกเนี่ย บอกว่าอยากจะถมทะเล บอกอยากจะถมทะเล นี่ไง ออเรนบอกว่าแม่ตังท่วมหนักแล้วค่ะเห็นไหมมันท่วมทุกจังหวัดแล้วอะแล้วคนที่มันจะเดินทางไปอะมันลำบากเพราะมันน้ำท่วมหมดมันเดินทางไม่ได้อืม นี่อีตอแหลอีอีนวรัตน์บอกไม่จริงค่ะพิมพ์ช่วยคนอยู่แล้วไม่อย่ามาตอแหลอีสัตว์ นางก็มีคดีเยอะอยู่มีคนร้องเรียนฉันมาเยอะอยู่แต่ว่าฉันไม่ทำร้ายนางฉันก็โทรบอกนาง ไม่ใช่ตอนนี้หรอกสองสามปีก่อน ไม่ต้องมาตอแหลไม่ต้องมายกย่องเขาเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงอีสัตว์ ตอแหลช้างเย็ด หมั่นไส้อีสัตว์ ชามะนาวไม่มีน้ำ เอ่อออนอะไรออนเดย์ O R N D E C H อ่านว่า on day ชลันนะเปล่าวะ อ่านว่ายังไงคือคอมเมนต์มาบอกฉันหน่อยนะฉันอ่านไม่เป็นอืมบอกตังเขื่อนแตกจากเขา ท่วมหลายอำเภอแล้วค่ะโอ้ย ท่วมหลายอำเภอแล้วเหรองั้นก็แย่กว่าหาดใหญ่สิเพราะว่าเขื่อนแตกจากเขาอะ อ๋อชื่อออนนะคะ บอกว่ามีกี่ซองหนึ่งห่อสิบซองค่ะ โดนัทสวัสดีค่ะ บางโอเคบอกทำไมไม่เป็นโอ้โห เขารวยมีเงินตั้งห้าแสนล้านเขามีทนายเก่งๆอยู่ในมือเป็นพันคน เคล็ดลับสายมือบชามะนาวแม่อร่อยมากค่ะหอมสดชื่นขอบคุณมากค่ะ พี่แมวพารวยสวัสดีค่ะ ท็อปพี่สวัสดีค่ะ คุณภูบอกคุณแม่สวยมากขอบคุณมากค่ะภู บางเมนบอกหน้าใสมากใช้ครีมไม่ได้ใช้เลยค่ะใช้แอป TikTok TikTok มันมีแอปทำให้หน้าเราสวย เนทหนึ่งแปดเก้าบอกรักนะครับคุณแม่ลีน่าจังขอบคุณค่ะเนท จี จี เอช เอช ไอ บอกแม่เมื่อวานทำยำกับน้ำยำแม่แซ่บนัวมากคุ้มสุดๆขอบคุณมากค่ะกำลังใจให้คุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ ก้าวไปข้างหน้าแบบแม่พูดน้ำท่วมภาคใต้ก็เพราะว่าฉันน่ะ เมื่อวานซืนฉันไลฟ์สด TikTok แล้วฉันก็ ส่ง ไลฟ์สดไปถึงพระองค์ท่านรอสิบว่าให้ ช่วยเหลือประชาชนหน่อยภาคใต้กำลังเดือดร้อนวันนี้พระองค์ก็เลยขับเครื่องบินไปดูเองเลยนะราชินี แล้วสั่งทหารถุงพระราชทานไปแล้วสามหมื่นสามหมื่นชุด ถุงพระราชทานไปสามหมื่นชุดแล้วให้ทุกจังหวัดเลยนะแล้วก็ส่ง ส่งมีทหารอากาศทหารเรือทหารบกไปหมดนะทหารภาคสี่ เอาเรือหลวงจักรีนฤเบศรไปเอาเรือหลวงช้างไปเอาอาหารทำอาหารที่เรือจักรีนฤเบศรวันหนึ่งได้ สามพัน กล่องแล้วก็ใช้โดรนเนี่ยส่งอาหารแล้วก็ส่งเครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้โรงพยาบาลหาดใหญ่ส่งเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ประชาชนด้วยใช้โดรนส่งใช้เฮลิคอปเตอร์ส่งใช้เรือแบนส่ง เพราะว่าไอ้พวกที่อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆพวกนั้นน่ะที่ว่าไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรนั่นน่ะ มันมันไม่มีเครื่องมือแล้วมันไปเอาไอ้ เขาเรียกเจ็ตสกีอ่ะแล้วมันทำให้บ้านเขาพังชาวบ้านเขาเกลียดเขาไม่ชอบ เขาถือว่า พวกมันไปช่วยไปเอาซีนไปรับเงินบริจาคแล้วก็เอาซีน แล้วก็ไปทำบ้านเขาพังเพราะบ้านเขาเป็นกระจกถ้าแบบน้ำแรงๆเดี๋ยวกระจกเขาแตกไง โอ้กระจกแพงนะอย่างบ้านกูเนี่ยสองฝั่งเนี่ยเกือบสามแสนนะจะบอกให้รู้ไว้ไม่ใช่ถูกๆนะ แล้วหาคนทำยากไม่ค่อยไม่ไม่ใช่ว่าจะหาคนแล้วทำง่ายเนี่ยบ้านฉันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย กระจกเปลือยอย่างเนี้ย ฝั่งละฝั่งละแสนห้านะสองฝั่งสามแสนนะเนี่ยเห็นบ้านใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเป็นกระจกเปลือยแบบนี้เนี่ย สองฝั่งสามแสนนะ แล้วบานนี้บานเดียวเนี่ยสามหมื่นห้านะรู้หรือเปล่า ไม่ไม่ใช่ถูกนะ ฉันรู้ไงชาวบ้านเขาก็กลัวเนี่ยมึงขับเจ็ตสกีมึงสนุกของมึงอะมึงขับพุ่งไปอะมึงต้องไปในทะเลนี่มันนี่มันชาวบ้านมันไม่ใช่ทะเล บ้านเขาจมอยู่ในน้ำถ้าเดี๋ยวฝนหยุดน้ำหยุดท่วมบ้านเขาก็เขาก็กลับมาเหมือนเดิมแต่มึงไปขับเร็วๆอย่างเงี้ยบ้านเขาพังเขาเสียหาย จี จี เอช เอช ไอ บอกแม่มองอะไรขาดหมดยิ่งเรื่องเลือกตั้งกับนางงามตรงยิ่งกว่าหมอดูอีกเก่งมากแม่ ผ่านโลกมาตั้งหกสิบเจ็ดปีแล้วเนาะ เราก็ไม่ได้ไปเอาใจใครนะเราวิเคราะห์ไปตามข้อเท็จจริงอะไม่ได้ไปเอาใจใครว่ากูจะต้องบอกคนนี้ได้เพื่อจะเอาใจเจ้าของเวทีประกวดเจ้าภาพไม่ เพราะว่าเราเป็นกูรูนางงามที่แบบวิเคราะห์แม่นเราต้องพูดไปตามข้อเท็จจริงไม่มีการเอาใจใคร แต่บางทีมันก็ไม่ถูกใจคน เข้าใจหรือเปล่า อ่าคนที่มันฟังแล้วมันไม่ถูกใจมันก็บอกว่าจะมาตบฉันอีกกระเทยไงแต่ว่า ไอคนที่มันส่งมาน่ะพอฉันเข้าไปดูในเพจมันที่มันส่งมาไม่มี แล้วกูบ้าบะไหนอะไม่เห็นมีมึงตอแหลเสี้ยมสร้างเรื่องขึ้นมาสร้างแบนเนอร์ขึ้นมาเองสิมันบอกมีมันส่งในไลน์กลุ่มมันตอแหลอีคนที่ส่ง inbox มาไม่ใช่ TikTok นะอีกแอปหนึ่ง ปอเป้บอกว่าชื่อนี้จำง่ายบอกรักแม่มากขอบคุณค่ะปอเป้ แอนอะไรอ่ะแอน แอนลิก้าอังลิก้า เอ เอ็น จี อ่านว่าอังอะไรอ่ะอังลิก้าเหรอ มา หมดตั้งสี่เดือนแล้วไม่ได้ขายแล้วอย่าถามเดี๋ยวกูบล็อกมึงนะกูรำคาญนะ กูพูดไปร้อยล้านครั้งแล้วว่ากูไม่ทำแล้วกูเลิกทำแล้วเพราะกูเจ๊ง กูขายหมดกูขาดทุนล้านกว่าบาทถ้ากูทำใหม่กูต้องขายซองละสองร้อยห้าสิบเพราะไอ้ TikTok หัวควยนี่ร้อยหนึ่งมันหักยี่สิบเมื่อก่อนมันหักสามบาท แล้วกูเหลือแปดสิบกูเจ๊งกูไม่มีเงินจะลงทุนกูหมดตัวแล้ว แล้วเวลากูทำกูไม่ได้ทำซองเดียวกูทำทีเนี่ยล้านซองมันต้องใช้เงินสิบกว่าล้านกูไม่มีเงินกูหมดตัว ถ้ามึงยังกวนตีนมาถามกูบล็อกวันนี้กูบล็อกเลยล่ะค่ะไอสัตว์ รำคาญ มาคอมเมนต์ทำให้กูอารมณ์เสียไง มันเคยแดกซองละร้อยแล้วกูมาขายสองร้อยห้าสิบมันก็ไม่แดกอยู่แล้ว ใครจะมีเงินมาทำให้มึงแดกแล้วเจ๊งทีสิบกว่าล้านกูไม่มีเงิน บล็อกมันไปเรียบร้อยแล้วรำคาญทำให้กูอารมณ์เสีย กูพูดไปร้อยล้านครั้งว่าถ้าใครมาพูดงี้กูจะบล็อกเพราะกูรำคาญกูรำคาญ ทำให้กูอารมณ์เสียทำให้กูหงุดหงิด แล้วเจ้าหน้าที่ทำท่าถ่ายรูปว่าลงไปช่วยแต่จริงๆไม่ช่วยแล้วไปเบิกเงินฉ่ำ <laughs> คนคนคนภาคใต้หรือเปล่า คนภาคใต้หรือเปล่า คนที่ทำมาเป็นคนจังหวัดอะไร ถ้ามันเป็นคนจังหวัดภาคใต้มันก็เลวมากเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าวัน คนความเดือดร้อนน้ำท่วมครั้งนี้มันเป็นชาวจังหวัดชาวจังหวัดภาคใต้ ปกติคนภาคใต้เขาจะรักพวกพ้องเดียวกัน คนจังหวัดเดียวกันเขาจะรักเขาจะสมาสามัคคีกันเขาจะช่วยเหลือกัน แต่ถ้าไอ้เฮี้ยนี่ทำแบบนี้แล้วมันเป็นคนภาคใต้มันก็คือใจยิ่งกว่าสัตว์ อ่ะกูพูดตรงๆนะ มันผิดวิสัยคนภาคใต้ไง อืม ทักซี่ออนบอกคุณแม่สวยน่ารักขอบคุณค่ะ ดับเบิลยู เอ วาย ยู โซบอกพี่อยู่จังหวัดอะไรกรุงเทพที่กูอยู่เนี่ยกรุงเทพ อูฮอนด้าบอกช่วยเสิร์ฟให้ดีก่อนนะก็มันมาพูดไงมันมาคอมเมนต์กูก็เลยถามมันบอกว่าเป็นคนจังหวัดอะไร ตาหวานบอกว่าอัสลามูอะไรกุมแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไร อัสลามูอะไรกุมแปลว่าอะไรตาหวานแปลมาด้วย โพซิตี้บอกจริงค่ะคุณลีน่า หญิงช่องามรวยรวยบอกว่าสวัสดีค่ะ อ๋อแปลว่าสวัสดีเขาบอกว่าแปลว่าสวัสดี มีลูกน้องเป็นอิสลามเก้าปีแต่ฉันไม่เคยคุยกับมันเรื่องพวกนี้เลย สั่งแต่งานอย่างเดียว ตอนที่มันมาทำงานใหม่ๆอ่ะมันขับรถอ่ะมันชอบสวดเป็นสวดเหมือนในมัสยิดอ่ะขับไปแล้วก็สวดแล้วกูกูรำคาญกูว่าหนวกโหหุบปาก กูจะนั่งรถแบบสงบจิตใจพักผ่อนสมองเพราะว่าชีวิตกูอ่ะ ไลฟ์สดทั้งวันเครียดจะตายหาทะเลาะกับคนมาคอมเมนต์ เครียดจะตายหา แล้วกูจะนั่งรถพักผ่อนดูวิวข้างทางไอ้เหี้ยนี่มาขับรถแล้วก็สวด สวดแบบเสียงในมัสยิดอ่ะแล้วกูด่ามันว่าหุบปากรำคาญ เพราะว่าถ้ากูนั่งรถคือแบบฉันจะปล่อยวางไงคือนั่งรถแล้วก็ นั่งรถแล้วก็แบบมองนู่นมองนี่แล้วก็หลับไปอะไรอย่างเงี้ยปล่อยวางชีวิตอ่ะ ใช้ชีวิต slow life ไง อืมเน็ตหนึ่งแปดเก้าบอกอิสลามทานหมูได้นะครับคุณแม่ทานได้ไม่อย่างจำเป็นคืออย่างนี้มันมีกฎอย่างนี้ว่า ถ้าสมมุติว่า อ่าอย่างอย่างสมมติยกตัวอย่างน้ำท่วมอย่างเงี้ยเขาบริจาคมาหรือว่าอาหารที่มามีแต่หมูหมดเนี่ย ก็ต้องกิน เพื่อให้มันมีชีวิตรอด ไม่ใช่แบบโอ๊ยกูไม่กินกูถือศีลจนตัวเองตายตัวเองเอ่อเจ็บป่วยล้มตายบาดเจ็บ ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเขามีข้อยกเว้นเหมือนเออคนชื่ออะไรเนี่ยเมื่อกี้กูอ่านแล้วความจำกูเสื่อม เนทหนึ่งแปดเก้าบอก ตาหวานบอกแอดเนทหนึ่งแปดเก้าแต่ถ้าคนเข่งก็ไม่แน่ใจเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีเข่งแล้วตาหวานอย่ามาดัดจริตมึงไม่เห็นเหรอสมัยก่อนเนี่ยนะคนอิสลามเป็นกระเทยไม่ได้มึงไม่เห็นเหรอมีคนหนึ่งที่แบบเป็นโปลิโอน่ะแต่งหญิงเลยเข้าประกวด เข้าประกวดเวทีแม่ปุ้ยเข้าประกวดตั้งหลายเวที กูจำชื่อมันไม่ได้อะ น่ะนั่นน่ะอิสลามเลยแต่งหญิงไปประกวดเลย นี่มันโลกมันยุคไหนแล้วเขาไม่เคร่งหรอกอย่ามาตัดจริต